สวัสดีค่ะ เพื่อนๆลัคนาราศีเมถุน ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิตให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่สามารถตรงกับใครคนใดคนหนึ่งได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากต้องการความแม่นยำพิมพ์แนะนำให้ไปเปิดไพ่เป็นการส่วนตัวกับพ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้ที่เราเชื่อใจนะคะ วันนี้เรามาในหน้าไพ่ Dream Halloween นะคะ สำหรับเดือนนี้ สองเหรียญ The Star อ่า เก้าดาบ ราชินีถ้วย Justice เอาแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเปิดไพ่ให้หมดพิมพ์จะอธิบายให้ฟังนะ ไพ่ดาบขึ้นมาเต็มเลยเกิดอะไรขึ้นเอ่ย อืม ลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้ ทำไมพลังงานไพ่ของแต่ละราศีช่วงนี้มีแต่ปัญหากันจังเลยนะคะ สิ่งที่พิมเห็นในความรู้สึกของเพื่อนๆราศีเมถุนหนึ่งเลย คุณเจ็บอะ มันคือความเจ็บปวด มันคือความเศร้า มันคือการอมทุกข์ที่แบบ move on ไม่ได้จริงๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่โอเค ไม่รู้ว่าทำไมถึง ถึงเจอขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรม นะคะ เรื่องของการที่เราถูกดึงเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของใครหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์วนเวียนที่เราไม่สามารถเอาออกจากหัวได้ แล้วก็ move on ออกจากมันได้ยากมากๆ นะคะ เราอาจจะ จริงๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคน มันมีเสน่ห์ในส่วนส่วนตัวของเรา คือถ้าไม่ได้หน้าตาดี คุณก็ต้องมีเสน่ห์ในด้านอื่นๆของคุณ ซึ่งทำให้คนหลายๆคนมาสนใจ แต่เราไม่สนใจใครเลยตอนนี้ มันเป็นการปิดใจตัวเอง ปิดกั้น คือไม่กล้าเปิดเผยความสัมพันธ์ หรือไม่กล้าเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครเลย นะคะ เออ ยังเฝ้ารอคอย ยังรอคอยโอกาส ไม่รู้ว่ารอคอยอะไร แต่หนึ่งเลย คุณไม่ได้รับความยุติธรรมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แน่ๆ แต่ยังรออยู่ ในกรณีนี้นะ หากเราถูกดึงเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของใคร แล้วมันไม่มีโอกาสที่จะได้เปิดเผยตัวเอง เปิดเผยตัวตนนะคะ พิมไม่รู้จะแนะนำยังไงอ่ะ คือแค่นี้มันก็เป็นพลังงานของ คนที่เจ็บ คนที่เสียใจ มากแล้วนะคะ เราไป ไปรักคนที่ ที่ไม่ ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเอาซะเลย ในสิ่งที่พิมพ์เห็น ทำให้คุณต้องอยู่ในสภาวะจมดิ่งอยู่แบบนี้ มันค่อนข้างดิ่งมากๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนหน้าตาดีเลยคนนึงก็ได้นะคะ ถ้ามีเสน่ห์ทางด้านหน้าตา คุณสามารถเลือกใครก็ได้นะ แต่คุณกลับไปติดกับดักตรงเนี้ย นะคะ แล้วยังรออยู่ รอนานมากๆ รอให้เขาเป็นฝ่ายเข้ามาหาเรา รอให้เขาเป็นฝ่าย เอ่อ เอ่อ ยื่นมือ หยิบยื่น ไม่รู้มีหรือเปล่าด้วยซ้ำ แต่เราเป็นฝ่ายที่แบบอยู่ตรงนี้ รออยู่ตรงนี้ แล้วไม่ได้ยอม move on ไปไหน เจ็บแต่ก็อยู่ ไม่รู้จะทรมานตัวเองทำไม เพื่อนๆ ราศีเมถุนนะคะ ทรมานตัวเองไปทำไม ความสัมพันธ์มันถามพิมพ์ว่า คงจะมีใครอยากถามเลยสิว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเขาจะเลือกเราไหม อ่า ถ้า ถ้า ถ้ามันมาในเวนี้ในลักษณะนี้เราต้องรอไปอีกนานแค่ไหน เขามีโอกาสที่จะหวนกลับมาเลือกเราไหม หรือเราจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่จะต้อง จมดิ่งอยู่แบบนี้ตลอด ในลักษณะนี้มันเป็นลักษณะของคนที่ไม่ได้ปล่อยใครไปเลยอะค่ะ ไม่ได้ ไม่ปล่อยคุณ แล้วก็ไม่ปล่อยอีกคนนึงของเขาด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ เหมือนจะจบ เหมือนจะห่าง เหมือนจะมีปัญหากันแล้วหายไป แต่เอาเข้าจริงๆเขาก็ยังวนเวียนกลับมาอยู่ ซึ่งตัวเราเองก็ยอมให้เขาวนเวียนในชีวิตอยู่อย่างเงี้ยด้วย นะ เฮ้ย โอเค โอเค มาดูพลังงานของฝ่ายตรงข้ามมา ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง เขาคิดอะไรกับเรา หรือ เขาตั้งใจจะมายังไงกับเรากันแน่นะคะ แต่ แต่สิ่งที่พิมพ์เห็นเบื้องต้นคือมันค่อนข้างที่จะแก้ไขได้ยากแล้ว นะคะ คุณจะถูกดึงเข้าไปในความสัมพันธ์หรือว่า โดย โดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่ แต่มันเป็น เป็นลักษณะของคนที่ มันออกไม่ได้แล้วอะค่ะ มัน มันติดกับดักตรงนั้นแล้ว แล้วมันออกได้ยากมากๆเลยเพื่อนๆราศีเมถุน หน้าไพ่สลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับเขา คนที่คุณนึกถึงคิดถึงอดีตปัจจุบันและอนาคต ในไพ่ชุดแรกและชุดที่สองนะคะ เรามาดูกันเถอะว่าใคร มีอิทธิพลอะไรกับเพื่อนๆบ้าง อ่านพลังงานนี้แล้วพิมพ์ก็ดิ่งไปด้วยอะ เศร้าไปด้วยเลยนะคะ ดีนะเป็นราศีสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะคะ ไพ่สิบถ้วย เด็ก ถือไม้สองดาบ เดวิล โอ้ยแต่แล้วทำไมชัดเจนขนาดนี้ ห้าเหรียญ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ พิมพ์จะยกเป็นสองกรณีแล้วนะคะ หนึ่ง กรณีแรกของลัคนาราศีเมถุน คุณถูกดึงเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์โดยที่ไม่รู้ตัว ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว พิมพ์ใช้คำว่ามีครอบครัวนะคะ คนคนนี้มีครอบครัวแล้วจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ช่างแต่เขาอยู่ด้วยกัน มีครอบครัวบางคนมีน้องด้วยกันแล้วด้วยซ้ำนะคะ ถูกดึงเข้าไปผูกพันพัวพันกับเขา ซึ่งตัวเขามันเป็นลักษณะรูปแบบของซาตาน พูดได้ไหม ตั้งแต่พิมพ์ทำคลิปมาพิมพ์พยายามจะไม่พูดคำนี้ แต่ว่าต่อไปนี้พิมพ์ อยากจะพูดตรงๆเหลือเกินอะว่ามันเป็นในลักษณะของ เอ่อ บ่วง พันธะ บ่วงแน่นที่แน่นมากๆเลย บ่วงกรรม จบๆไปนะคะ นั่นแหละ ซึ่ง เขามาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ ถามว่าเขาจะเปลี่ยนไหม ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ ไม่เปลี่ยนเพื่อเรา แล้วไม่เลือกเราแน่ๆ เพราะเลือกเราไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเขามีของเขาอยู่แล้ว นะคะ ก่อนหน้านี้เขาก็เคยทิ้งให้เราเป็นฝ่ายต้องรอคอยและทิ้งให้เราอยู่ คือทิ้งเราไว้ข้างหลัง เอาง่ายๆ เมินเฉยเพิกเฉยไปเลย นะคะ เป็นอย่างนั้นไป แล้วก็กลับหวนเข้ามาในความสัมพันธ์อีก คือหายไปแล้วก็หวนกลับมา หายไปแล้วก็หวนกลับมา อย่างที่พิมบอกในพลังงานไพ่ชุดแรกก็ยังมันเป็นการวนเวียน มันคือการตัดกันออกไม่ได้ แล้วตัวเรายังให้โอกาสเขามาวนเวียนในชีวิตเราอยู่ และ อุปสรรคของคุณเป็น The Magician นะคะ เพื่อนๆราศีเมถุน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดเขาได้ ถัดจากเราหากเราหลุดพ้นจากพันธะนี้ได้ จากบ่วงนี้ได้ เขาก็จะไปสร้างบ่วงอื่นๆของเขาอีก เพราะคนคนนี้เขาเป็นในรูปแบบ แก เอ่อ คือในรูปแบบ แบบไป เป็น เจ้ากรรมนายเวรอะ อืม กับคนอื่นนะคะ อดีตชาติเขาอาจจะเคยโดนมาเยอะก็ได้นะ เขาถึงเป็นขนาดนี้นะคะ ไม่ได้หยุดที่ใครคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน แม้แต่ครอบครัวของเขาเอง ถึงเขามีอยู่แล้วอะนะคะ ถึงเขาไม่ได้ทิ้งไปไหนก็จริงนะ คนนั้นอาจจะอดทนกับเขามากกว่าก็ได้นะคะ ถึงไม่ได้ คือเขาอาจจะผ่านพ้นความเจ็บปวดเหล่านี้ที่เพื่อนๆเจอมาแล้ว ก็ได้ เขาถึงยังอยู่ตรงนี้นะคะ แต่คนกลางเนี่ย คนคนนี้ คนที่ทำแบบนี้อยู่อะค่ะ ถามว่าเขาจะมีวันสำนึกหรือจะเลือกใครหรือจะจริงจังกับใครไหม ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยจริงๆ สิ่งที่เขาต้องการคือ ตักตวงความสุข ทำในสิ่งที่ตัวเขารู้สึกว่าเขาอยากจะ ให้คนอื่นมาห้อมล้อมเขา คือทุกคนจะต้องสปอยเขา ทุกคนจะต้องเติมเต็มเขา เขาจะไม่ได้เป็นฝ่ายไปเติมเต็มใคร นะคะ อ่านไปก็เหนื่อยไป สงสาร เห็นใจ แต่ว่าเมื่อเรารู้ ว่าเราตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันไม่สามารถ เป็นของเราได้ มันเหมือนคว้าอากาศ นะคะ มันยากอะ พิมพ์เห็นอยู่มันทำไม่ได้หรอก คุณทำไม่ได้อย่างแน่นอน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ หน้าไพ่นี้เป็นของใครกันนะ ถ้าเป็นพลังงานของเพื่อนๆ ใครสักคน ขอให้อย่าเป็นของใครเลยดีกว่านะคะ นะคะ ถ้ามันเป็นของคุณ พิมเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ ซึ่งพิมเห็นว่าคุณก็ยังไม่หลุดพ้นแน่ๆ ใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานในเดือนถัดๆไป ก็ นานที่สุดใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มันก็ยังจะวนลูปอยู่แบบนี้อยู่ การที่คุณยังดิ่ง คุณก็ยังจะดิ่งอยู่แบบนี้ต่อไป และยังไม่กล้าที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์เองอีก เมื่อไหร่ที่เขากลับมาเราพร้อมที่จะกลับวนเข้าไปอยู่ในนั้น เพราะอะไร มันเป็น วิบากกรรม มันหลุดไม่ได้ค่ะ มันหลุดไม่ได้จริงๆ ก่อนหน้านี้เราไปทำอะไรมา พิมพ์ไม่รู้นะ ในอดีตของคุณอะ มันถึงต้องมาเจอเขา นะคะ ค่อนข้างที่จะสาหัสสากรรจ์ในเรื่องราวแบบนี้ และอีกกรณีหนึ่งที่พิมพ์บอกจะยกสองกรณีนะคะ กรณีที่ หากว่าตัวคุณเป็นตัวจริง แต่ว่าเขา ไปทำมีเล็กมีน้อยมีนู่นมีนั่นอยู่เสมอๆ เช่นเดียวกันคำตอบเดียวกันถามว่าเขาจะหยุดเขาจะเปลี่ยนใจไหมเขาจะไม่ไม่ค่ะไม่เขาจะไปเรื่อยๆต่อให้คุณจัดการ หมายเลข สองได้มันจะมีหมายเลขสามมาอีกจัดการหมายเลขสามได้มันจะมีหมายเลขสี่มาอีกแล้วเป็นอย่างนี้อยู่อยู่เรื่อยๆตามหน้าไพ่ที่พิมพ์จับพลังงานได้นะแต่ในความเป็นจริงพิมพ์มั่นใจว่าเพื่อนๆรู้ดีกว่าพิมพ์อยู่แล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรนะคะ ท้อแท้ใจอะมาดูพลังงานของไพ่ Oracle นะคะเขาจะบอกอะไรเพิ่มเติม ที่เป็นคนอ่านไพ่ค่อนข้าง แบบตรงไปตรงมานิดนึงนะถ้าเกิดบางคำพูดบางสิ่งบางอย่างพิมพ์อาจจะพูดให้มันกระทบกระเทือนจิตใจใครพิมพ์ขออโหสิกรรมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะด้วยความที่พิมพ์เป็นแบบนี้จริงๆหากไปย้อนฟังคลิปเก่าๆมันพิมพ์ก็เป็นคนคนที่ อยากจะระมัดระวังคำพูดอยู่หรอกแต่แต่บางทีหน้าไพ่เขาบังคับให้พิมพ์เป็นไป <laughs> นะ พลังงาน เขาบังคับให้พิมพ์เป็นไป ไพ่ Oracle นะคะจะบอกอะไร เอาฝั่งฝั่งของเพื่อนๆลัคนาราศีเมถุนก่อนแล้วกัน ช่วยเหลือความจริงนักพยากรณ์อ้าวต้องไปหาหมอดูแล้วแหละอย่างเงี้ย นะไพ่นักพยากรณ์ก็ขึ้นมา ช่วยเหลือไปถามหมอดูนะไปดูดวงส่วนตัวนะคะเขาบอกว่าไปดูดวงส่วนตัวนะคุณจะได้รู้อะไรมากกว่านี้มากกว่าการมาฟังคลิปแบบนี้เพราะมันยังเป็นพลังงานโดยรวมอยู่นะคะไปดูกับพ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้เลยที่เราเชื่อใจเขาไปให้เขาแนะนำไปให้เขาชี้แจงนะคะคุณจะรู้ความจริงบางอย่างที่คุณจะหาทางแก้ไขและมีหนทางเดินออกจากอะไรแบบนี้ได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาบอกเขาคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะเขาถึงบอกนะคะเพราะฉะนั้นไปเถอะไปเถอะนะ เขานะคะ เปลี่ยนและเป้าหมายเอาง่ายๆว่าคนนี้คนนี้เขายังจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันเป็นชะตากรรมของเขาด้วยนะเนี่ยไง มันเป็นชะตากรรมของเขาด้วยนะคะที่เขาจะต้อง ไปเรื่อยๆอะค่ะเป้าหมายของเขาคือมัน มันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่มันยังไม่จบอยู่แค่นี้มันยังไม่มันยังไม่ใช่ ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะ มันขึ้นกับเรื่องวิบากกรรมนะคะทุกคนในพลังงานแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะ ถึงยังไงก็ตามแต่แหละช่วงหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเท่านั้นนะคะผ่านพ้นมันไปให้ได้ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีเมถุนเองหรือว่าชาวสองเองหากหน้าไพ่สลับสับฝั่งกันแล้วเป็นคุณที่จะต้อง ทนทุกข์เสียใจในเรื่องราวแบบนี้พิมพ์เป็นกำลังใจให้คุณมากๆขอให้คุณได้ผ่านพ้นมันไปให้ได้ด้วยดี ขอให้คุณจงเข้มแข็งนะคะจงเข้มแข็ง เท่าที่ไหวนั่นแหละ เอาเท่าที่ไหว เมื่อไหร่ที่มนุษย์เรามันเจ็บจนถึงขั้นสุด มันดิ่งจนถึงขั้นสุดแล้วพิมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ทุกคนจะมี skill การเอาตัวรอด เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่มันจนมุมจริงๆอ่ะ เดี๋ยวคุณก็ลุกขึ้นมาปกป้องตัวคุณเองนะคะ มันจะมีสัญชาตญาณบางอย่างในตัวของเราบอกให้เราถอยออกมาเดินออกมาอยู่แล้วนะคะ เอาถ้าตอนนี้ยังไม่พร้อมก็เอาให้มันสุดก่อนก็ได้นะ ไลฟ์ปิดท้ายราศีคืนนี้ดุเดือดนะคะ Rose and Flower New Beginning White for Winner โอ้ยยังดีหน่อยนะ ช่วงฤดูหนาว ก็อยู่ประมาณตุลาพฤศจิกาธันวามกราก็ สองสาม เดือนนี้แหละ เพราะพลังงานไพ่พิมพ์ก็จะอยู่แค่ สาม เดือนเหมือนกันนะคะ นับจากวันที่คุณเข้ามาฟังคลิป หากเรื่องราวนี้เป็นของคุณ พลังงานหน้าไพ่ก็จะอยู่ถึง สาม เดือนเหมือนกัน แล้วไพ่นางฟ้าเขาก็บอกว่าประมาณช่วงฤดูหนาวก็ประมาณ สามสี่ เดือนของบ้านเรา นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำหายหล่นหายไปก็คือเอาจริงๆ คือใจของคุณนั่นแหละ ที่มันหล่นหายไปนะคะ กับเขากับใครก็ตามที่เคยมาทำร้ายจิตใจของคุณในวันนี้ คุณจะหามันเจอได้ในอีกไม่นานแน่ๆ คุณจะได้เกิดใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณจะหลุดพ้นวิบากกรรมอย่างแน่นอน New Beginning นะคะ ไม่ใช่ใครจะได้ใบนี้ง่ายๆ ตั้งแต่พิมพ์เปิดมาก็ไม่ได้มีใครได้บ่อยๆ เช่นเดียวกัน ลัคนาราศีเมถุนพิมพ์อยู่ตรงนี้แล้วเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ หากคุณต้องการกำลังใจคุณ พิมพ์ก็ไม่ได้ทำคลิป จริงๆพิมพ์ไลฟ์บ้านดำอ่ะ อืม นะคะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่อะในที่นี้ก็จะเป็นการทำคลิปซะส่วนใหญ่ แต่ยังไงพิมพ์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ ด้วยพลังงานที่มันเข้มแข็ง เอาเท่าที่ไหวนั่นแหละ พูดเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ไม่ไม่รู้จะปลอบใจยังไง หากไม่ใช่พลังงานของคุณพิมพ์ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ไม่อยากให้ตรงกับใครเลยอะไพ่หน้าไพ่ชุดนี้นะคะ ไม่อยากให้ตรงกับใคร นะ แต่หากตรงก็ถือซะว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เรามาเจอเจอกันในคลิปคลิปนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคุณเขาฝากพิมพ์มาบอกคุณแล้วกันนะ ว่ามันใกล้จะจบแล้วแหละนะคะ เอ่อ สิ่งที่คุณได้ผ่านพบได้พบเจอมันใกล้จะจบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปด้วยดี เดี๋ยวคุณจะ เก่งและเข้มแข็งคุณจะเก็บประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ New Beginning มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะ รออีกนิดนึงมันจะผ่านพ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมเองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ในทุกๆลัคนาราศีเลย ชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้พบเจอคู่แท้รักแท้ คู่บุญคู่บารมี อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆในไลฟ์สดทุกคนทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมจะอัปโหลดคลิปนี้ลงแล้วก็ไว้ดูย้อนหลัง ไปดูในช่องหน้าช่องได้นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะต้องลงไลฟ์ ไปแล้วนะคะ ก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้จะเป็นของราศี เอ่อ เม ราศีกรกฎนะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ สาม ราศีนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลงไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ